อ่ะสวัสดีครับผมมาลองเซตลำโพง jbl นะครับผม ห้า ตัวนะครับ front surround center นะครับ ตอนนี้ลองคู่นี้นะ
I've got sunshine
เนื่องจากที่ร้านไม่มีแอมดูหนังนะฮะ
on a cloudy day.
เอ่อใช้ลองคร่าวๆก่อนนะครับผม นี่นะ
When it's cold outside,
ตี power ที่ใช้เป็นมัสซาวดีไซน์ครับ นี่ฮะลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะอ่ะขออนุญาตฝากร้านนะครับไลน์
I
Facebook นะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ร่มสุขครับ
I guess you say what could make me feel this way,
อันนี้ชื่อรุ่น นะฮะ ชื่อรุ่นนะ
my God.
อ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองข้างนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยว
Talking about my guy,
เนื่องจากมันเป็นตัวหนีบนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่หนึ่ง
my guy.
นะ
I've got so much honey, the bees envy me.
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะสลับนิดนึงนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมเอามาข้างนี้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดนะครับจากตัวปี
What could make me feel this way, my guy?
นี่นะ ก็จะมีหน้ากากนะครับมีขาให้พร้อมครบหมดเลยนะครับ
Talking about my guy, my guy.
อ่า อ่ะเดี๋ยวผมจะมาลอง center เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดก่อนสักครู่นะฮะเดี๋ยวเสียบ center ข้างเดียวนะครับ
Hey, hey, hey. I don't need no money, fortune or fame.
อ่าเสียบ center ได้แล้วนะครับเสียงออกปกตินะ
I've got the riches, baby.
โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับผมขอบคุณครับ
One girl can play.